นี่นะครับ หลังจากที่เคยแกะ
กลับไปรักอีกได้ไหม
อีโว สี่ไปวันนี้ก็มาแกะอีกแล้ว
ขอกลับไปแก้ไข
อี โวแปด ตัวที่สอง
บันทึกหน้าสุดท้าย
กลายเป็นมี อี โว แปด สองตัวนะครับ เอา นั่นขาใครอะครับ ดูสิ
หนึ่ง
มีขาใครก็ไม่รู้โชว์ขา เทียบกับขาเรา อุ๊ย แต่ว่าอันนี้ พอมาดูนะครับ อันนี้มีซีลมาด้วย ซีลก็คือซีล ซีลพลาสติกใสมาเลย
เมื่อวานไม่มี
เมื่อวานไม่มีแต่มีซีลดำ อันนี้คือซีล ซีลพลาสติกใส แต่ของเมื่อวานจะมีซีลดำตรงนี้ สองฝั่งเป็นกลมๆ อันนี้เป็นแค่ พลาสติกใสแบบนี้ แต่ซีลทั่ว ทั่วกล่อง นั่นเองนะครับ เราก็ต้องคัตเตอร์กัดตัดแบบนี้นะ ให้ครบทุกด้านนะ เวลาจะแกะของอะนะครับ เสร็จแล้ว เอาพลาสติกออกก่อนนะครับ จะได้ไม่ลื่น พอไม่ลื่นปุ๊บจากนั้น เราก็ได้ทำการ ใช้แรงดึงดูดของโลกในการแกะกล่องก็คือเพียงจับกล่องด้านบนแล้วปล่อยให้มันไหลลงไปเอง เปิดมาจะเจอกระดาษ Evo Audience กับวิธีการกดปุ่มก่อน อ่า แล้วก็แน่นอนครับ ฝาปิดทุกครั้งจะเป็นลักษณะนี้นุ่มๆ ที่เจอมานะ แล้วก็จะห่อกระดาษสีขาวมาเช่นเคย นี่ยังซีลอยู่เลย เราก็จะต้องเอากรรไกรมาตัดนะครับ แบบนี้ จะมีกันชื้น และก็ตัว Audio Interface Evo แปด งานจาก Audient นะครับ ข้อแตกต่างจาก Evo สี่ คือ Evo สี่ จะต้องจะมีปุ่มระบุว่าจะเอาเสียงจากในคอม หรือจะเอาเสียงจากข้างนอก แต่ Evo แปด ควบคุมด้วย เอ่อ ดิจิตอลเลย สามารถดึง fader ได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มเยอะกว่า ไอ้ช่องเยอะกว่า มีปุ่ม mute ปุ่มอะไรนะครับ ต้องไปดูที่ให้ จี บี เขาบอกอีกทีนึงนะ ต่อไปก็สายครับ สาย Type C ครับผม เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นในการแกะ Evo แปด ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ Evo ไปใช้นะ ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับ
กลับไปรักยังทันไหม
ชอบมากเลย น่ารักมากเลย
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา